ก็สวัสดีอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับเกมออนนะผม กับซีรีส์เกมเผ็ดเพราะมีดูมหรือเปล่าไม่รู้หรือมีฟิน หรือยังไงนะครับ
There's something behind you.
ก็ต้องดูมา
Or is there?
ก่อนอื่นก็ส่งรีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับ ก็จะมานาทีที่สามสิบครับเกมพลิกก็ดูท้ายๆพอเนาะ โอเคสกอร์สามสิบต่อสามสิบเก้าครับอาจจะดูไม่เยอะแค่เก้าคิวเท่านั้น อ่ะก็ดูไปรวมๆนะครับผม อ่าคนส่งเล่นเฮลบิงก็เลยดูเฮลบิงแต่ตอนนี้ก็โฟกัสรวมๆแล้วกันเนาะ อ่าฮีโร่เนี่ยฝั่งเรามีเบอร์เซอร์เกอร์บูสแฟก รีเวอร์เกอร์ เฮลบิงเกอร์นะครับแล้วก็แม็กมัด ไปค่ามีเดโวมีเต้าฟินโง่ๆแฮมเมอร์เอเปก แล้วก็เต่านะครับ มาตอนนี้ ไปเต่าทำลายเต่าเต่าฮันนี่
Always beat users.
เต่าโชว์ช่ำซัมเบ้อ๋อแล้วบูสแฟกล่วงไปแล้วฮะ มา ไปตรงข้ามออล่างกันแล้ว จุดแรกแตกไปก่อนลำหน้าไป แม่งตั้งมาโคไว้เรือบอกลวนหมด อ่ะ
Your style is
เล่นฮอนตั้งมาโคยังไงวะ
lucky for me.
อ่าแฮมเมอร์เข้ามาก่อนนะทุบบูสแฟกซื้อเกิดหรอแล้วตีเฮลบิงอ่ะโอ้โหตีสวนทันนะฟินซูมแล้วล่วงครับผม โอ้โหเจอเต้าฟินเก็บตก มาโอ้โหเดโวได้แมงมาครับแล้วโอ้โหเดโวเก็บสองแต่เสร็จบูสแวกอยู่นะบูสแวกสไลด์ยิงยิงยิงโอ้โหแล้วโดนเต้าฟินนะ เรียบร้อยหมดห้าตัวเลย โอ้ฟินแม่งไม่มีใครไปล้วงมันวะมันอยู่ข้างหลังยิงฟรีวะ โอ้โหเรียบร้อยครับ มันฟินมันยิงฟรีสปอร์ต ฟินแรงเกินโอ้โหจอเกาะนะครับจอเกาะเวลสาม โมกุสายฟ้าแล้วก็นูไฟเบะนะครับ เต่า สองทางเลยจบ จี จี หลวงไม่ได้อะฟินบอกได้แค่นี้หรอ มีเกิดไหมฮันนี่ ยืมตังหน่อยเฮียบิงบอก อ่าละครับสองทาง สกอร์ห่างพอทนแต่สองทางพอเลย อ่าเฮลบิงก็ไม่มีอะไรครับว่าทาไฟรีสกิล มันบอกนะผมเปล่านี่ตาบอกโอเค จะไปดูไอ้นี่ว่า <laughs> ไปดูฝั่งตรงข้ามพิมพ์ไหมหรือว่ามันพูดใหม่วะ มา โอ้แฮมเมอร์ครับคีพิมเบสหน้ากากไม้ โอ้ถ้าเปิดหน้ากากไม้อันตีมาเนี่ยมีคีพิมเบสน่าจะทีเดียวหน้าสั่นหมด เต่าก็ใช้ได้นะอืม
Mm-hmm.
อ่าตอนนี้ก็สามสามนาทีฮะบูทแบกไปสิบสี่ ฝั่งตรงข้ามฟินสิบสี่เช่นกันว่ะ แต่สกอร์รวมตามเตียบาแรกด้วย มันให้ผมออกดูมให้ฮันนี่ ยังไงเต่า เต่ามันให้ออกดูมนะครับ
You got it!
ดูมน่าอยู่ในนกตัวนี้เปล่าครับ เอ้ย เออเต่าเต่าเต่าบอกว่าฟินให้ออกดูมไม่รู้จริงหรือเท็จ โดนเปิดแน่อ่า
ระวัง
โอ้โหแล้วดูมาจริงว่ะ ดูมบิงเกอร์เนี่ยโอ้โหเต่าออกดูมานะครับสองทางแล้วออกดูมาเลย
This is fun.
เอาละครับเฮ้ยเบอร์เซอร์เกอร์กลับมา มาบูทแบกเก็บดูมเต่าไว้นี่พังงาด หรือเบอร์เซอร์เกอร์เราได้ก็ก็ไม่แย่ ผมมีดูมนะฟินให้ออกนี่ มีพิมพ์บอกด้วยนะครับผมมีดูมผมมีด้วย เฉียวครับเฉียว ไอ้มัดยมไปก่อนนะโอ้โหยมสองเฮลบิงกันตีอีกโดนหมดเลยนะฮะแฮมเมอร์ล่วงไปก่อนเลยครับตัวแรกแล้วฟินล่วงตามมาบูทแบกสไลด์ยิงเอเปกระเบิดแล้วยังไงยิงไปบูแซกบูแซกบูแซกอ้าว หายซี่ฮะเหลือเต่าตัวเดียวครับ มีดูม มีดูมแล้วไงอ่ะเต่าเพื่อน เต่าเอามีดูมก็เอาซี่มีดูมอ่ะ ตีสู้เบอร์เซอร์เกอร์บูแซกหรือเปล่าล่ะ ต่อ skill อย่างโหดนี่ไม่ได้ขยับแต่ต่อ แต่ต่อท้ายเกม โหดท้ายเกมว่ามันตุ๋ยวะ ต่อตุ๋ย
You got it!
ไอ้เต่าตุ๋ยเฮลบิงโหเฮลบิงไม่มีตีมันก็ ไม่เท่าไหร่วะ โอ้โหมีดูมันตีเข้าด้วยดิประเด็น เหวอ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 ไปเหวออ้าวโดนพิษตายวะนะเต่าเรียบร้อย ตายไหม ตายไหมเอ่ยโดนพิษโดนพิษแอะอุ้ยเหลือเจ็ดโอ้โหอะไรวะ
This is fun.
ไม่เลือดเหลือเจ็ด วาวกลับบ้านไปแล้วครับตอนนี้ บแรกดันบนอยู่ ก็ดูไม่ล่วงนะครับบาเล็กกันไม่ได้ดูไอ้ป้อมไม่ได้ด้วย ไม่ใช่ได้ป้อมแต่ไม่ได้บาเล็ก มันเกิดแล้วนะครับมัน มันก็เวลแบบยี่สิบปลายๆแล้วเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ยี่สิบปลายๆเวลจะตันแล้วเออมันตันแค่ยี่สิบห้าไปยี่สิบปลายได้ไงเหมือนปลายเลเวลแล้วเออปลายเลเวลตันแล้วเออ โดต้าอะไรวะโดต้าสามสิบปะ จำไม่ได้นะครับไม่เล่นละไม่ เล่น นาน
I'm going to need at least one million seven sixteenths sprues for my next project.
ออน ยี่สิบห้า
ระวัง Mm-hmm.
มาคองเกิดอีกแล้ว รอ ไอเฮบิงครับรออันติรีสกิลสามสิบวิ แล้วบูสแวกดับเบิลนะครับมาสไลด์ยิงก่อนเลยนะแล้วเก็บเอเปกไปได้แล้วสไลด์ยิงต่อครับโอ้โหเฮลบิงอันตีมา ใส่เดโวครับบูแรกยิงไปเพื่อนบูบูสแวกโอ้โหเก็บไปสามครับ มีรูนดีพอดี
Yep.
อ่าเหลือแฮมกับเต่า เรียบร้อย บูแซกได้ของนะครับ อาเต่ามีดูมาเวลยี่ห้าด้วยเอาเบอร์เซอร์เกอร์เปล่าเฮ้ยแรงอยู่นะเบอร์เซอร์เกอร์เปิดตีแม่งบางแม่งเปิดเอลเดอร์อีกโอ้โหบางเจี๊ยบบางเจี๊ยบบางเจี๊ยบโอ้โห เปิดเปิดตีมันโดน damage แรงอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้ามันกดเอลเดอร์ก็อีกสิบห้า กลายเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ damage มันมีดูมอะ ดาบทองไม่ไม่ดาบทองก็แรง ถ้ากด ulti พอมเอลเดอร์โดนใบอีกมั้งเมื่อกี้เมื่อกี้เนี้ย โดนใบครับ damage เต่าแรงขึ้นอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าสามสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
Like this. โจมตี
ไม่จะดูเต่าหรือดูบนครับ ดูเต่าดีกว่า เต่าเต่ามุดหนี และยังไงรี skill stun ไป ดูมล่วงเรียบร้อย เอาละครับดูมหล่นนะบูทแบกมา บูทแบกซอยป้อมบาแลกกลางอยู่นะครับ อ้าวเพื่อนตายไปแล้วบูทแบก หนีโอ้โหตายมีคอง ไม่น่ารอดครับเดโวรอกัดแล้วครับหูสไลด์ออกไปแต่ว่าโดนกัด ใครเก็บดูมาครับ เอลบิงเกอร์เก็บดูมานะฮะ
It can instantly flatten terrain.
เหลือไปแรกบนอย่าง เดียว
Roads will be so easy.
เก็บเลยค่าเท่ากัน เราวอชนะอยู่แล้ว <laughs> นี่ อ่าเต่าดูมล่วงครับผม แมงมาแก้ว อ๋อบนแล้วครับเหลือบาแรกบนอย่างเดียว อันตีเราไม่มีวิธีประเด็นโอ้โหที่ไฟไฟชนะเราในอันตีเฮลบิงมัน ส่งผลต่อทีมไฟนะครับ อันตีแม่งคูดาวอีกห้าสิบกว่าวิรีสกิลเจ็ดสิบ ชีหายแล้ว แต่ว่าน่าจะทันอยู่มันยังไม่มาเว้ย อ่ะสกอร์ตามอยู่เก้าคิวนะครับแต่ว่าบาแรกเรา เดี๋ยวด้านบนนะครับฝั่งตรงข้ามเสียแค่ป้อมนอกบาแรกกลางไม่ได้ด้วยดิ ตายงี้ก็กันบ้านยาวเลยดีอ่า มาเถอะ
You got it!
มาโดนใบเอาแมงมัด
Mm-hmm.
อ้าวโดนดึงฮะโดนหนีมาก่อน ใจเย็นเฮบิงรออีกสิบห้าวิรีสกิล
Within nanoseconds.
แล้วเดโวบิงเอาหูแล้วดึงโดนเฮลบิงด้วยฮะแต่ว่า ulti ทัน ulti สวยไปก่อนหนึ่งทีครับ ไป และรีไปแล้วครับรีแล้วใส่ไปอีกหนึ่งทีโดนแฮมเมอร์ด้วยแล้วแฮมเมอร์ทุบทีเดียวครับโอ้โหล่วงดิอย่างงี้ ดูมมาแฮมเมอร์ได้ดูมแฮมเมอร์แฮมเมอร์ได้ดูมแฮมเมอร์เอาแล้วครับบูแซก ชิงดูมคืนมา อ่าเต่ามุด บูแบกดูมโอ้โหอาแล้วมึง มันแล้วทีนี้กระทาฟ้าดูมาบูแบก ตอนนี้มายี่สิบสามแล้วมีดูมมาไป ไปเลยไปเลยไปเลย วิ่งวิ่งสดไปเลย
ระวัง
ให้เบอร์เซอร์เกอร์ดันมานุ่น เอาไปเดฟทำไมอ่ะ เออไม่ต้องว้าไปที่ มีดูไปที่บ้านดิวะให้ริเวอร์เกอร์เดฟพอแล้ว โอ้ยตายาวด้วยฮะยี่สิบกว่าวิ แฮมเมอร์มีเกิดนะครับฟินน่าจะมี แฮมเมอร์กับฟินมีเกิดแต่ว่าไม่ซื้อ ก็อาจจะไม่เป็นไร ไม่ซื้อว่ะ นี่มีครับแฮมเมอร์มีห้าพันเก้าฟินมีสามพัน น่าจะมีคนละหนึ่งส่วนเต่าหมดตังหมดเกิด เอ้ยเหลือสองบาร์นะไม่ซื้อมาสู้หน่อยเหรอวะ โอ้โหสองทางฮะ โอ้ยโดนไปสองทางเอาดึงโดนเฉยเลยครับ โปล็อกหัว <laughs> อ่าได้คืนไปสองทางเว้ย อ่ะดีบูทแบกดูมันยังอยู่ เก็บไปไม่เก็บรูนปลอมเฮ้ยอย่าอย่าอย่าฟาร์มกลับเลย ของฟูละ ไปโอ้ขาดช่องหนึ่งเว้ย ขาดเกนจูโร่ที่เหลือก็ฟูแล้วได้ดูมา
This is fun.
อ่ะแล้วไอ้ เบอร์เซอร์เกอร์ตายครับสงครามรีบมาอย่างไวฮะ ดูแรกนี่ damage ล้นๆนะครับได้ดูมา มารับรอห้าวิรี skill พร้อม กดเฮดโอ้โหแล้วมันมาตีบาแรกเลยวะ แต่บูแบกมีดูมาโอ้โหดูดิ บูแบกโดนแฮมเมอร์ไล่แล้วดูดใหญ่ยิงสวนมาสวยแล้วยังไงเฮลบิงเฮลบิงรี skill ulti เอออย่างน้อยได้ ulti ขัดอยู่ครับโอ้โหมา ฟินบูแบกโอ้โห เรียบร้อยตายไปห้า เบอร์เซอร์เกอร์บอกชิวโอ้โหคือบูแบกอะมันมีคาถาฟ้าใช่ไหมความไวอะ มันได้จากการดูด damage ตัวอื่นอยู่แล้ว damage มีดูมติดมาอีกโอ้โหเรียบร้อยเลย ขอบใจมากสำหรับดูมันเนี่ย ไปแล้วมึง อีกทางเดียวห้าสิบวิ มีมังกรเว้ยประเด็น มังกรซอยบ้านยังไว ไปแล้วจ้าฟินซื้อเกิด เอาแฮมมาตังไปออกอะไรหมดวะ โอ้โหแฮมไม่มีตังค์เมื่อกี้มีห้าพันซื้อซาเวทแล้วมั้งน่ะ โอ้เพื่อนกูชอบด้วยพิมพ์ตอนหลังอะ <laughs> ไอแฮมมึงเอาไปซื้อของอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลย แต่แฮมอยู่ไม่น่าจะช่วยอะไรจังหวะนี้สี่ห้าหนึ่ง อ่ะโอ้สี่ตัว สี่สองสี่โอ้โหสามทางก่อนแล้วครับ โอ้เป็นไงบูทแบกดูมชาร์จเจ็ดเลย ขอบใจนะ เรียบร้อยกลับมาโดนสามทาง ของตัวเองสามชิ้นออกดูมปัญญาอ่อนลี่ว่าแล้วนั่นไง ทะเลาะกันแล้วนี่ไง พอมันชนะอะไรก็ดีไปหมด พอจะแพ้เรียบร้อย <laughs> กูว่าแล้วต้องโดนด่าเออ พอจะชนะอะไรมันก็ดีไง นะพอแพ้อารมณ์ไม่ดีไง เอ้ยแรงอยู่นะเนี่ยเอเปก เจอเตาเกี่ยวครับโอ้โหฟินซูม โดมอยู่ในมือพระเจ้ามึง รักษาไว้ดีครับอะไรบนแม่งวาดเต็มเลย ของไม้ก็บอกไม่ใช่ดับเบิลนะผม อ่าละคราวนี้เดฟเหนื่อยแล้วพูดไปตุ๋ยแม่งเลย โอ้ยรีบรีบมาว่ะรีบมาเว้ย เขาได้สามทางเข้าก็ต่อเวลาพิเศษ ถ้าเดฟไว้ได้ก็ จี จี ได้เลยครับ เฮลบิงรอตีสวยๆแล้วกัน เฮ้ยบูแรกอุ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเหลือมโอ้โหแล้วอันตีครับยังไงเฮลบิงอันตีซ้อนหลังไว้ครับบูแรกเจอปวดอาวุธครับโอ้โหแต่ได้แฮมเมอร์อยู่ คีปตีแรงคีปตีแรงจ้าโอ้โหบูแรกเก็บสองโอ้โหมาบูแซกโอ้โหล่วงหมดครับผม จี จี เรียบร้อย ไป <laughs> คอนครับโอ้โห จบเกมฮะเกมเผ็ดเพราะออกดูมหรือเปล่าไม่รู้ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย